สวัสดีนะครับพบกับก๊อฟเองนะครับคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับก๊อฟก็มีโอกาสนะครับได้เข้ามาตรวจงานนะครับอยู่ที่บ้านเชียงยืนนะครับจังหวัดอุดรธานีของเราเองนี่ครับผมบ้านตอนนี้อยู่ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหนองหลอดนะครับบ้านหนองหลอดเชียงยืนนะครับ เป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับหลังค่อนข้างสวยนะครับผมชั้นครึ่งเป็นที่นิยมของเรามากๆนะครับ หลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งครับที่แนะนำเพราะว่าฟังก์ชันการใช้สอยหรือว่าการใช้งานต่างๆครับครบถ้วนมากๆนะครับตอนนี้ครับก็จะมี การอัปเดตของงานเนาะก็จะมีช่างไฟเข้านะครับช่างบัวครับแล้วก็ช่างกระเบื้องครับเข้าพร้อมกัน3ช่างเลย เราทำงานไวแบบนี้ตลอดนะครับ ไปดูคนส่วนของบัวนะหน้าบ้านนี่นี่คือการติดตั้งบัวนะครับนี่ครับ บัวตอนแรกก็จะเป็นแท่งอย่างนี้แท่งปูนหนักนะครับเนี่ย เป็นแท่งปูนใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนี่ย เราก็จะไปติดตามขอบตามอะไรเป็น ของตกแต่งบ้านเนาะให้มันดูแบบมีมิติสวยงามมากขึ้นนะครับช่างก็ ติดตั้งก็จะมีการเจาะเหล็กเข้าไปนะครับแล้วเอาบัวไปยึด แล้วก็ไล่เก็บงานเป็นตามมุมตามขอบแบบนี้นะครับ ก็ทำรอบบ้านนะครับมีส่วนใหญ่จะเป็นขอบหน้าต่างนะครับขอบหน้าต่างในขอบต่างๆนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกติดได้เลยครับว่าตรงไหนมันสวยอย่างเงี้ยเนาะ ออกแบบให้มันสวยแล้วกัน ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เราเป็นสิ่งที่เราแถมให้ลูกค้านะครับปกติบางที่เขาจะติดแค่ขอบหน้าต่างนะครับแต่เราตกแต่งให้ทั้งหมดรอบบ้านนะ มูลค่าแบบหลายหมื่นมากนะครับที่แถมให้ฟรีๆครับ รวมทั้งกันปลวกด้วยบัวอย่างนี้แล้วก็อีกหลายอย่างที่เราแถมให้นะครับในตัวบ้านเนาะ เดี๋ยวพาไปชมตัวบ้านครับตอนนี้ว่ามีอะไรบ้างอะไร แดดมากเลย ตัวบ้านชั้นครึ่งตอนนี้ก็จะประกอบไปด้วยครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็มี1ห้องครัว แล้วก็มีครัวต่อเติมหลังบ้านด้วยนะครับ ตรงนี้ครับปกติจะเป็นโรงรถเนาะแต่ว่าบ้านหลังนี้ก็จะเอาเป็น พื้นที่เพิ่มเติมก่อเพิ่ม ตรงนี้ก่อรอบ ก่อรอบข้างเพิ่มนะครับในส่วนของหน้าบ้านแล้วก็ตัวข้างๆนี้นะตรงนี้ครับทำเป็นห้องรับแขกได้ทำห้องรับประทานอาหารได้นะครับบริเวณตรงนี้เนาะมีติดตั้งทีวีได้กางโต๊ะกินข้าวตรงนี้ได้นะครับผมเพราะว่า ในส่วนนี้ครับเขาติดกับห้องครัวบริเวณของห้องครัวหลังบ้านเนี่ยตรงนี้จะเป็นครัวต่อเติมนะ นี่ครับช่างไฟอุปกรณ์ช่างไฟกำลังติดตั้งเลย ช่างไฟเสร็จเดี๋ยวช่างฝ้าครับนี่ครับหลังบ้านจะมีการต่อเติมของห้องครัวนะครับ ในส่วนหนึ่ง นะครับบริเวณหลังบ้านต่างๆค่อนข้างใหญ่นะครับ ลูกค้ามีทำห้องซักรีดด้วยตรงนี้เป็นบริเวณซักรีดนะครับ หลังๆมาเริ่มเห็นเยอะแล้วนะห้องซักรีดเนาะค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าจำเป็นอยู่นะครับ ถนอมพวกเครื่องซักผ้าด้วยแล้วก็พวกอะไรต่างๆเครื่องมือต่างๆนะครับไม่ให้มันชำรุดเสียหายง่ายนะครับถ้าเราไว้ข้างนอกทั้งหนูบ้างมดบ้างแล้วก็แดดบ้าง ฝนตกบ้างนี่มันก็พังง่ายนะ ในส่วนของช่างไฟตอนนี้กำลังเดินสายอยู่นะครับ อันนี้เดินขึ้นมาจะเป็นชั้น ครึ่งชั้นก่อนแล้วก็นี่ชั้นล่างชั้น G ชั้น 1แล้วก็ชั้น 2นี่ครับการเดินท่อไฟต่างๆเนาะ หลังจากเดินไฟเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวมีการติดตั้งฝ้าต่อนะ บริเวณห้องโถงแรกนะอันนี้เป็นบริเวณห้องโถงแรกที่อยู่ตรงนี้นะครับ ทีวีจะอยู่บริเวณนู้นนะครับแล้วก็โซฟาลูกค้าตั้งไว้แถวนี้แหละ ทางหน้าบ้านทางเข้านะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นมีทั้งสองห้องนอนนะฝั่งนี้ ห้องนอนที่หนึ่งอยู่บริเวณนี้หน้าบ้านนะครับ ติดตั้งหน้าต่างก็จะมีบานกระทุ้ง2บานนะครับบานสไลด์1บานนะครับ สองห้องนี้จะใช้ห้องน้ำร่วมกันครับอยู่ตรงบริเวณนี้เนาะ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ เราจะมีทำการก่อนี่เบื้องหลังที่มันเป็นชั้นเป็นช่องสวยๆที่เราเห็นนะครับ จะเป็นแบบนี้นะเรามีการก่ออิฐมวลเบาขึ้นมาแบบนี้ครับเป็นช่องไว้วางของตรงนี้เป็นบริเวณชักโครกนะครับตรงนี้เป็นโซนอาบเห็นไหมเราจะมีการเดินท่อไฟไว้ตรงนี้เป็นโชว์สายไฟโชว์ไฟสวยๆนะครับ ที่เราเห็นในคลิปต่างๆที่เราเคยพาไปถ่ายนะ แล้วก็บริเวณนี้เป็นห้องนอนทางหลังบ้านครับขนาดเล็กกว่าห้องนอนนั้นนิดหนึ่งครับ ก็ใช้งานได้ครับเตียงวางเตียง6 ฟุตได้ตู้เสื้อผ้าได้แล้วก็ต่างๆได้หมดครับห้องนี้ ถัดต่อไปก็เดี๋ยวพาไปดูชั้น2นะครับ เผื่อใครอยากได้บ้านชั้นครึ่ง ขนาดประมาณนี้นะครับพอเหมาะนะสวยงามข้างบนจะมีแค่ห้องเดียวนะครับ ลูกค้าคือเหมาหมดเลยข้างบนนี้บริเวณห้องที่2นะครับ ในส่วนนี้จะมีทุกอย่างมีห้องแต่งตัวครับมีระเบียงแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยครับชั้น2นี่ปกติเนี่ยมันจะไม่มีระเบียงนะลูกค้าขอเพิ่มระเบียงขึ้นมาเราก็จัดให้ครับอันนี้ก่อขึ้นมาใหม่เลยระเบียง สวยๆอย่างนี้ระเบียงแล้วมี หลังคาด้วย ครับในส่วนแล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวบริเวณนี้ครับ รวมถึงห้องแต่งตัวด้วยนะครับ นี่เป็นห้องน้ำในตัวของห้องลูกค้าห้องนอนหลักแล้วกันครับ อันนี้ทำเป็นตู้เสื้อผ้า built-in ก็ได้ครับ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าเราเก็บเสื้อผ้าได้เยอะอยู่นะค่อนข้างใหญ่นะตรงนี้ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวบริเวณนี้นะครับช่างกระเบื้องกำลังแบบ เตรียมของเตรียมปูนอยู่ตอนนี้รอกระเบื้องเข้า ฟังก์ชันต่างๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับบ้านหลังนี้นะ ก็ วันนี้ก็พาชมเพียงเท่านี้ครับสำหรับบ้านที่เชียงยืนนะครับอุดรธานีนะครับยังไงก็ขอฝากนะครับเพจคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับแล้วก็ YouTube คนสร้างบ้านอุดรธานีทุกแพลตฟอร์มนะครับ TikTok ด้วยเดี๋ยวตอนนี้เราเพิ่งทำ TikTok ขึ้นมานะครับก็เข้าไปดูได้นะครับอยากดูแบบบ้านอยากดูลักษณะของบ้านต่างๆนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับในช่องทางต่างๆเนาะหรือว่าท่านใดนะครับสนใจนะครับ อยากสร้างบ้านกับเรานะครับติดต่อที่เฮียเฟิร์สได้นะครับมีข้างหลังเราเลยที่เบอร์094นะครับ5425598นะครับหรือว่าติดต่อที่ทางเพจของเราก็ได้เนาะทักแชทมานะครับเดี๋ยวมีคนตอบนะแอดมินรอตอบอยู่นะครับยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ